สนับสนุนโดย บางจาก มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานทดแทนเพื่อเศรษฐกิจไทย ลบคราบกี่ครั้งก็ยังสดใส AIA คิดถึงประกันชีวิต คิดถึง AIA Aeroslim ฟิตโดนใจผู้ชาย Aeroslim
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกสัปดาห์ที่แล้วนี่เราจบด้วยคำถาม ว่าสมมุติว่าน้ำมันมันแพงเกินไปน้ำมันมันหมดโลกเนี่ยแล้วเราจะใช้พลังงานนิวเคลียร์ได้หรือเปล่า พลังงานนิวเคลียร์ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราไม่ได้สรุปนะครับว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยควรหรือไม่ควรจะเกิดในเมืองไทย แต่นั่นเป็นทางเลือกที่สำคัญทางหนึ่ง เอาล่ะสมมติเราไม่เอานิวเคลียร์เนี่ยมันก็ต้องมีพลังงานทางเลือกอื่น ๆ ซึ่งประเทศไทยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้อง เข้าไปทั้งวิจัยทั้งค้นหาแนวทาง ก็มีการมองกันไปที่ธรรมชาติ ลม แสงแดด น้ำแน่นอนครับชัดเจน แล้วก็ยังมีที่เขาเรียกว่าชีวมวล
ทั้งหมดนี้เรากำลังจะดูค่ะว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า เพราะว่าการใช้ทุกวันนี้มีแต่เพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ อย่างดูตัวเลขปีที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
สถิติสูงที่สุดเลยในเมืองไทย เราใช้กระแสไฟฟ้านะคะ 25,538 เมกะวัตต์
ครับ
1 เมกะวัตต์เท่ากับเท่าไหร่ 1 เมกะวัตต์เท่ากับ 1 ล้านวัตต์1 ล้านวัตต์นี่ประมาณไหน นึกถึง discount store ใหญ่ๆนะคะสัก
ครับ
1 ห้างนั่นแหละค่ะ 1 ล้านวัตต์
อืม
หรือว่า 1 เมกะวัตต์
ครับ
ทีนี้ทุกๆปีนะคะกฟผ.ก็จะมีการคำนวณดูว่าในปีต่อๆไปเราจะใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากน้อยขนาดไหน ก็จะเอา GDP นะคะหรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นเอามาคำนวณด้วย
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าสำหรับประเทศไทยนะคะ สมมุติว่า GDP เราโตขึ้น 1% เราจะใช้ไฟฟ้าจะโตขึ้นประมาณ
อือฮึ
1.3% เพราะฉะนั้นสมมุติ GDP เมืองไทยโตขึ้น 5% การใช้ไฟฟ้าก็จะโตขึ้นประมาณ 6% เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา 6% คิดจาก 20,000 เมกะวัตต์ละกัน ก็แปลว่าในปีต่อไปเราจะต้องใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 1,200 ถึง 1,300 เมกะวัตต์
อือฮึ
ก็แปลว่าเราจะต้องมีโรงไฟฟ้า 1 โรงเลยนะคะที่จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
1,200 ถึง 1,300 เมกะวัตต์ได้
ครับก็คือถามว่าเราใช้ไฟฟ้า เต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพแล้วหรือยังคำตอบต้องตอบตรงๆครับว่ายังครับแปลว่าประสิทธิภาพของการใช้ของเรานั้นเนี่ยยังต่ำอยู่เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วสหรัฐเนี่ยอยู่ในอัตราส่วน GDP โต 1% ต่อการใช้ไฟฟ้าโต 0.8% เท่านั้นเองคือถ้าเขามีการผลิตอะไรทั้งหลายแหล่ออกมาเนี่ยจะเป็นสินค้าบริการต่างๆ 1% เพิ่มอีก 1% เนี่ยเขาจะใช้ไฟฟ้าแค่โตอีก 0.8% เท่านั้นเอง
ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยจะลดลงมาเหลือ1ต่อ1หมายถึงว่า GDP ขึ้น 1% เนี่ยการใช้ไฟขึ้น 1% แต่ตรงนั้นเนี่ยต้องลงไปดูให้ชัดว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรมเหมือนกัน เช่นบางประเทศ ใช้ GDP การที่ได้ GDP มาอาจจะมาจากการผลิตทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งใช้พลังงานน้อย นะแต่ของเราเนี่ย คล้ายๆเป็นใช้พลังงานต้นแบบที่เปลืองไปในการ หลอมเหล็กอะไรเนี่ยซึ่งมันใช้ไฟเยอะการที่ GDP ได้มามันก็เลยไม่ค่อยคุ้มกับค่าพลังงาน
ก็เลยมีคนเปิดประเด็นออกมานะคะว่าเอาละถ้าเกิดเราไม่ต้องการสมมุติว่าเราไม่ต้องการ
ครับ
พลังงานนิวเคลียร์และเราจะไปเอาพลังงานเนี่ยมาจากไหนนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าจะใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงลองมาดูนะคะว่าเมืองไทยสัดส่วนของการใช้เชื้อเพลิงของเราเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
เราใช้ก๊าซธรรมชาติ 67% ค่ะขุดขึ้นมาจากอ่าวไทยของเราลิกไนท์ 14% ที่การผลิตไฟฟ้าที่แม่เมาะนะคะน้ำอีก 6% ค่ะก็มาจากเขื่อนต่างๆน้ำมันเตา 8% การนำเข้าไฟฟ้าจากเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวมาเลเซียหรือว่าที่อื่นอีก 5% นะคะแต่สิ่งที่เราน่าจะกังวลก็คือสัดส่วนของ พลังงานต่างๆที่เราใช้ค่ะเพราะว่ากว่า 70% นะคะประมาณ 70% เราใช้ก๊าซธรรมชาติ
แต่คราวนี้ว่าทางเลือกในการใช้เชื้อเพลิงของประเทศเนี่ย เรา คิดด้วย ผลประโยชน์ของประเทศในหลายแง่หลายมุม แง่หนึ่งคือต้นทุนต้องต่ำที่สุด ถูกไหมครับ ในแง่หนึ่ง ต้องคำนึงถึงความมั่นคง ที่จะไม่พึ่งพาเชื้อเพลิงตัวใดตัวหนึ่งมากจนเกินไปเพราะถ้าขืนพึ่งพาแล้วเนี่ย ถ้ามันขาดมันก็จะเจ็บมาก
สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือการที่เราใช้แก๊สมากเกินไปเนี่ยจะทำให้เราไปพึ่ง กับเชื้อเพลิงอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นนโยบายรัฐก็อยากจะกระจายความเสี่ยงของด้านเชื้อเพลิงให้มัน มีแหล่งของเชื้อเพลิงมากขึ้นนะฮะ เช่นหันไปพึ่งถ่านหินหันไปพึ่งนิวเคลียร์คือให้มันมีการกระจายดังนั้นถ้ามันเกิดกระทบกับราคาของอย่างใดอย่างหนึ่งโดยที่อีก 2-3 อย่างไม่กระทบเนี่ยก็จะทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยอยู่ในขั้น stable ขึ้นก็ขึ้นไม่มากนะลงก็ลงไม่มาก ก็เป็นการกระจายที่ดีและอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้เราใช้แก๊สในอ่าวไทยจนเกือบหมดแล้ว ขุดเพิ่มไม่ได้สิ่งที่ต่อไปที่จะต้องทำก็คือต้องเอาแก๊สจาก ต่างประเทศมานะทำเป็นแก๊สเหลวเข้ามาซึ่งราคาจะแพง
ฉะนั้นก็ต้องกระจายความเสี่ยงสิครับ คือว่าต้องใช้พลังงานรูปแบบต่างๆ คือจะไม่ใช่ไปพึ่งพาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นหมดไปเนี่ยเราก็มีปัญหาแน่ การกระจายความเสี่ยงก็ต้องดูว่าแล้วต้นทุนมันเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าเราต้องควักกระเป๋าเราเนี่ยจ่ายสำหรับพลังงานนั้นมากน้อยแค่ไหน เราจะไปหาอะไรมาแทนที่ถูกที่สุดที่อยู่กับเรายาวนานที่สุด และที่มีประสิทธิภาพที่สุด
นั่นก็เป็นที่มานะคะของสิ่งที่เรียกกันว่าพลังงานหมุนเวียนหรือว่า renewable energy ค่ะทำไมถึงหมุนเวียนก็เพราะว่าเป็นพลังงานที่ใช้แบบไม่สิ้นสุดกันนะคะก็คือสิ่งที่เราจะได้มาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแสงแดดเป็นลมหรือว่าเป็นน้ำนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งน้ำขนาดเล็กอาจจะอยู่ในขนาดที่เราไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าแหล่งน้ำแบบนี้เหรอจะสามารถสร้างหรือว่าผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ครับ
อันนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่าเราน่าจะมามองมากขึ้นก็คือพลังงานทางเลือกของเราเอง พลังงานทางเลือกของเรานั้นที่มีศักยภาพมากๆก็อย่างเช่นพลังงานชีวมวลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็มีพลังงานน้ำขนาดเล็กนะฮะซึ่งศักยภาพทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยที่กระทรวงพลังงานได้มีการคำนวณเนี่ยเชื่อว่าจะอยู่ใน 15,000 เมกะวัตต์นะเป็นศักยภาพของพลังงานหมุนเวียนประเภทเหล่านี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องเปรียบเทียบเรื่องของลมเรื่องของแสงแดดแล้วก็ชีวมวลต่างๆนะคะ มันไม่สามารถที่จะผลิตได้ในเมกะวัตต์ที่ใหญ่เท่านิวเคลียร์อันนี้ถูกต้องไหมคะ
มันไม่สามารถผลิตได้ในลักษณะรวมศูนย์ ได้เท่านิวเคลียร์แต่สามารถผลิตได้ในจำนวนเมกะวัตต์เท่าๆกันแต่กระจายตามพื้นที่ได้ คือระบบที่ผ่านมาเนี่ยมันรวมศูนย์หมดในแง่ของการผลิตเหมือนอย่างที่เคยเกิดความขัดแย้งกรณีโรงไฟฟ้าถ่านหิน ที่จังหวัดประจวบต้องสร้างไฟต้อง 1,400 เมกะวัตต์เพื่อรองรับ ทั้งประเทศเพราะว่ามันไปรวมศูนย์การผลิตอยู่ที่นั่นเมื่อรวมศูนย์การผลิตอยู่ที่นั่นก็รวมศูนย์มลพิษรวมศูนย์ทุกอย่างเพราะมันอะไรที่ก็ตามที่เป็นสเกลใหญ่เนี่ยค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะใหญ่ตามมา
ไฟฟ้าเนี่ย หัวใจของมันคือเปิดเมื่อไหร่ต้องได้ใช้ แต่พลังงานทดแทนคือมีเมื่อไหร่ค่อยให้
คุณวีนารัตน์ไปดูหมดเลยครับ ไม่ใช่แล้วแค่มานั่งวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ ไปดูที่เกิดเหตุเลยครับ เช่น คุณวีนารัตน์เนี่ยไปดูที่โรงไฟฟ้าพลังแกลบมันเป็นยังไง เอาแกลบมาทำพลังงานได้อย่างไร ไปดูโรงไฟฟ้าน้ำขนาดเล็กที่เชียงใหม่ หรือว่าบ้านพลังงานทดแทน นี่น่าสนใจมาก บ้านพลังงานทดแทน หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น อีกสักครู่กลับมาจะไปดูรายละเอียดทั้งหมด เพราะว่าวันนี้คุณวีนารัตน์จะพาเราไปดู และทุกท่านควรจะดูด้วยความสนใจเพราะว่าต้องคิดแล้วล่ะค่าไฟฟ้าบิลไฟฟ้ามาทุกทีเนี่ยเราจะ ปวดใจทุกทีว่าทำไมมันมีแต่แพงเอาแพงเอานะครับต่อไปนี้วันนี้ท่านจะได้รู้แล้วล่ะครับว่าท่านจะทำยังไงถึงให้ค่าไฟฟ้าถูกลงและถูกลงครับอีกสักครู่ครับ